กราบเรียนอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร กระผมในนามกองบริหารงานบุคคล รับผิดชอบโครงการปฐมนิเทศอาจารย์ใหม่ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านอธิการบดีได้กรุณามาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการในครั้งนี้ โครงการปฐมนิเทศอาจารย์ใหม่จัดขึ้นในวันนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมมีความรู้ มีความเข้าใจด้านวิชาการ การพัฒนาคณาจารย์ กฎระเบียบปฏิบัติที่เกี่ยวข้อง การบริหารงานบุคคล การจัดสวัสดิการต่างๆ และตระหนักถึงความรับผิดชอบต่อการปฏิบัติหน้าที่ รวมทั้งเพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือที่ดีสำหรับผู้เข้าร่วม การอบรมทุกท่าน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอเรียนเชิญท่านอธิการบดี กรุณากล่าวเปิดโครงการปฐมนิเทศอาจารย์ใหม่ และขอเรียนเชิญบรรยายพิเศษณโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะได้มาเป็นประธานในการเปิดโครงการปฐมนิเทศอาจารย์ใหม่ในวันนี้นะครับพวกเราทราบกันดีอยู่แล้วว่า บุคลากรของอาจารย์ในตำแหน่งอาจารย์เนี่ยก็เป็นตำแหน่งที่สำคัญนะครับมีผลต่อนะครับการดำเนินการของมหาวิทยาลัยอย่างมากนะครับแล้วก็พวกเราก็ได้มาเป็นทีมงานเดียวกันในบ้านแห่งนี้นะครับหน้าที่หลักๆก็คงจะได้รับทราบกันอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นงานการสอนงานวิจัยงานบริการวิชาการแก่สังคมทั้งหลายนะครับรวมถึงการช่วยมีส่วนร่วมในการสร้างบ้านหลังนี้ให้เข้มแข็งขึ้นนะครับ รวมถึงในอนาคตไม่ใช่ในอนาคตในยุคที่ผ่านมานะครับการเผยแพร่ชื่อเสียงรวมถึงการประชาสัมพันธ์หลักสูตรเพื่อที่จะช่วยกันนะครับหานักศึกษาก็เป็นอีกหน้าที่หนึ่งของอาจารย์เช่นกันนะครับวันนี้เราไม่ได้ limit แค่สี่ข้อแรกเหมือนเดิมแล้วนะครับเพราะบริบทมันเปลี่ยนไปนะครับเราก็คงจะต้องร่วมมือกันในหลายๆด้านนะครับ ตัวผมเองและผู้บริหารหลายๆท่านก็เริ่มเห็นทิศทางว่ามหาวิทยาลัยจะก้าวต่อไปข้างหน้าได้เนี่ย คงต้องปรับเปลี่ยนการเรียนการสอนไม่ได้ไม่ใช่เป็นการเรียนการสอนแบบ generic หรือแบบทั่วไปแล้วให้นักศึกษาที่จบไปหรือบัณฑิตที่จบไปไปค้นพบตัวเองแล้วก็ไปเรียนรู้ในโลกวิชาชีพของตัวเองแต่วันนี้เราอาจจะต้องกำหนดให้เขานะครับแล้วก็ให้เขาเห็นว่าเราชำนาญด้านไหนกลุ่มวิชาชีพไหนที่เราสำคัญและเราชำนาญนะครับมันก็จะกลับมาที่ตัวหลักสูตรมาที่ตัวอาจารย์มาที่กระบวนการสนับสนุนของมหาวิทยาลัยนะครับวันนี้เรากำลังพูดถึงเรื่องของไม่ว่าจะเป็นยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยที่จะปรับไปด้านของ Food Innovation นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Smart City ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Digital Economy ทั้งหลายนะครับสิ่งเหล่านี้ก็อาจจะเป็น area ที่ในทุกศาสตร์ทุกองค์ความรู้ที่ท่านมีอาจจะต้องระดมสมองกันแล้วก็เริ่มปรับกันว่าเราจะมีส่วนร่วมในบทบาทไหนนะครับเพื่อจะเห็นภาพว่าสิ่งเหล่านี้คือจุดแข็งของ มทรพระนครนะครับ ก็บัดนี้ได้เวลาอันสมควรนะครับ ก็จะขอเปิดโครงการปฐมนิเทศอาจารย์ใหม่ณบัดนี้ และขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จดังสิ่งที่ได้ตั้งใจหมายไว้ครับ ขอบคุณมากครับผม
สวัสดีครับท่านอาจารย์ทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับ สู่มหาวิทยาลัยของเรานะครับ แล้วก็ในวันนี้นะครับก็เป็นการเริ่มต้นนะครับ ในงานสายวิชาการนะครับ ที่อาจารย์ทุกท่านเนี่ย ได้เข้ามาทำงานในมหาวิทยาลัยเนี่ยก็คือเรื่องการสอน นะครับ และการพัฒนาวิชาการและก็วิชาชีพของอาจารย์ ในศาสตร์ที่อาจารย์ได้สอนนะครับ จริงแล้วในเกณฑ์การเป็นอาจารย์ของเรานะครับ ปัจจัยหลักก็คือเรื่องของการสอน นะครับ เรื่องงานวิจัยก็เป็นสิ่งที่พวกเราเนี่ย เป็นการที่เราทำกันอยู่แล้วในศาสตร์ของงานวิจัย ซึ่งงานสอนเนี่ยบางท่านเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้จบทางด้านครูมานะครับ บางท่านเนี่ยก็อาจจะจบมา บางท่านอาจจะมีทักษะ ในการเป็น ที เอ ในการสอนมา แต่วันนี้นะครับ พวกเราทุกคนเนี่ย ต้องมีทักษะนะครับในการทำเอกสาร ในหลักการนะครับ ที่จะเอาไปสอนเด็ก ที่ถูกต้อง
ต่อไปนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับช่วงที่สองก็เกี่ยวข้องกับกฎหมาย ครับท่านทำไปทำมาทำไปเพื่อนฟ้องอีกครับ คัดลอกครับ เยอะแยะหมดครับตอนนี้ ผมยกตัวอย่างที่อื่นนะครับไม่ใช่ที่นี่ที่นี่มีแต่ว่าไม่บอก เป็นคดีความกันอยู่ครับเยอะเพราะงั้นอย่าประมาทอย่ารีบต้อง งานวิจัยมันบอกว่าเป็นข้อค้นพบครับข้อค้นพบต้องของเรานะ เป็นข้อมูลปฐมภูมิปฐมแปลว่าหนึ่งแปลว่าแรก แต่ทุติยภูมินี่คือคัดลอกเลย แต่คัดลอกต้องอ้างอิงครับมี reference อยู่ อ้างอิงกี่บรรทัดกี่อะไรอ้างอิงผมตรวจ บทความ ของไทโจมาหลายสิบปีแล้ว ร้อยละแปดสิบครับ ก๊อปปี้หมดผมมาทดลองดูใน อักขราพิสุทธิ์ดูเท่านั้นเองปั๊บเช็คได้เลยขึ้นแดงเถือกหมดเลย ไม่ได้คิดเองแต่บางคนฉลาด ปรับไปเพิ่มอันหนึ่งเพิ่มแต่เพิ่มย่อหน้าเพิ่มอันเพิ่มเป็นต้น ก็ยังติดอยู่นะครับติดอยู่ ไม่ได้ครับของม.บูรพาเนี่ยเขาเข้มงวดว่างั้นเวลาเราลงฐานหนึ่งม.บูรพามักจะถูก reject ครับ ถูก reject แล้วก็วารสารอื่นๆที่เป็นฐานหนึ่งของมหาวิทยาลัยที่ เก่งๆมหาวิทยาลัยที่เป็นที่ยอมรับก็จะ เขาจะตรวจก่อนก่อนจะเผยแผ่ เขาจะตรวจก่อนนะครับเช็คงั้นผู้ส่งเขาเข้มงวด ของผมตรวจสิบบทความเนี่ยผม reject เกินครึ่ง ครึ่งหนึ่งแต่เขาไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ reject ว่าค่าอ่านบทความน้อยนิด แต่ว่าถ้าเผยแพร่ออกไปมันเป็นทรัพย์สินทางปัญญา และส่วนมากก็ สายสองสายนะครับสามสายสายราชภัฏสายราชมงคลและก็สายมหาวิทยาลัยเอกชน มักจะเปลี่ยนหัวข้อเรื่อง เช่น อันหนึ่งมักจะเปลี่ยนหัวข้อเรื่องสองมักจะเปลี่ยน มักจะเปลี่ยนมักจะใช้ wording อันเดียวกันเช่นทำเกี่ยวกับเด็กเช่นความพึงพอใจของนักศึกษาต่อการปฏิบัติงานวิสาหกิจ วิสาวิสหกิจ พออีกคนนึงจับกลับไปความพึงพอใจของนักศึกษา กรณีศึกษานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏก็ใส่จุดๆไป กรณีศึกษาที่ไหนอย่างเงี้ยเป็นต้น แต่ว่า พอมาดูเนื้อหาเนี่ย เช็คได้ครับต้นฉบับมันเช็คได้ อันนี้วิธีหนึ่งวิธีที่สอง ก๊อปปี้มาจากของคนนั้นแหละแต่ไม่อ้างชื่อเลยใน reference ไม่มีเลยนะ หาไม่เจอเราพยายามเช็คดูอ้าวเรื่องนี้ผมเคยผ่านมาผมเลยมาเช็คปั๊บอ้าวทำไมเขาไม่อ้างนิดเดียวนะแต่อ้างของเขามา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็กลัวว่า reader จะตรวจเจอจะอ่านเจอจากจาก จาก reference อันนี้คือ คือปัญหาที่เกิดขึ้นในแง่ของวินัยในแง่ของกฎหมายนะครับ